สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เมื่อลูกชายสุดที่รักนะคะ อยากกินน้ำพริกหมูกรอบนะคะ แล้วเวลานี้จะไปหาซื้อหมูกรอบได้ที่ไหนนะคะ นี่เลย เราก็ซื้อ ต่อย หมูกรอบมานี่นะคะ กับนี่น้ำพริกปลาดุกฟู แล้วเราก็บี้ต่อยหมูกรอบให้ ละเอียดละเอียดเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็มีหมูเมื่อเช้านี้ซื้อข้าวเหนียวหมูมานะ เป็นหมูกระจกเราจะเอามาผสมด้วย นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาแปลงรูปกัน วิธีการใช่ไหม เราใส่กระปุกเลยค่ะ ทำเป็นแบบว่า ซื้อมาจากร้านดังเลย นี่เทหมูกรอบ ลงไป เทไปหมดแล้วนะคะ นี่
这一次，我真的睡着了。
ต่อยหมูกรอบค่ะ แล้วเราก็แกะ น้ำพริก ปลาดุกฟู ใส่ลงไปค่ะ นี่ คล้ายๆค่ะ หน้าตามันก็คล้ายๆกันแหละ เสร็จแล้วเราก็คลุกคลุกคลุกเคล้าคลุกเคล้าคลุกเคล้า มันก็จะเป็น น้ำพริกหมูกรอบใช่ไหม เหมือนไหมคะทุกคน เหมือนไหม แล้วเราก็ใส่หมูกระจกลงไปด้วย หมูกระจกที่เราได้มา เมื่อเช้านะ มันมี นี่ กากหมู เดี๋ยวเราใส่ลงไปหมดเลย กับไก่ ก็ทำการ บี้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 นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลุกเคล้าลงไปใน ตัวน้ำพริกตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ ได้ทุกอย่างส่วนผสมทั้งหมดแล้วเราก็ เช็ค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 เลยค่ะ ก็เปิดดู อุ้ยใช้ได้นะ คล้ายอยู่ เดี๋ยวเราชิมกันดูค่ะ เดี๋ยวไปเรียกเจ้าตัวมาชิมด้วย แต่เรายังไม่บอกเขานะ อร่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น้ำพริกกากหมูค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก กินกับอะไรคะน่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจิ้มกับอะไรคะ
น้ำพริกกากหมู
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ โอ้ว้าว อ่ะชิมชิมชิมรีวิวให้ดูหน่อยค่ะ เป็นไงคะ
我真的睡着了。
อร่อยมาก